เออก็แต่เก่ามันก็ ขาย70,000 บ่แม่นว่า อันนี้มันพอซื้อได้ดิ64,000นี่มันก็
สองตัวนี่บ่
ต่อซุ่มซื้อมา นั่นล่ะ
ฮะ
ไปซื้อน้ำบ้านเขาให้
สองตัวที่64,000
แม่น
32ตัวละ32
3,000กับพัน ว่าได้
โอ้ผู้ใหญ่ครับพี่น้อง งัว30,000กว่า สูงน่าจะ145บวก
โอ้ยบ่แม่นมึงบ่ไปบ่เนาะ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งราคางัวโลด งัวผู้
ขายเพิ่นแล้วครับ
ขายให้ในห้างบ่ห้างใหญ่ ห้างมาแต่ทางใด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดบ่ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่อง YouTube แล้วก็ทั้ง เพจ Facebook สบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ตลาดโคกระบือบ้านนางัวครับพี่น้องตำบลแวงพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม ทุกวันอาทิตย์ครับมาพบมาพ้อกันได้ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 2ครับพี่น้องกรกฎาคม 2566ครับผม โอ้วันเวลาผ่านไปเร็วอีหลีพี่น้อง กลางปีแล้ว เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจครับพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้จักบาทแหน่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็น YouTube แล้วก็ Facebook ครับพี่น้อง งัวหลายครับเต็มสนามคือเก่าสนามนี่คึกคักครับ บรรยากาศครับผม 10 โมงหนึ่งแล้วพี่น้องแต่ว่าแดดออกมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ แห่งสายออกมาแห่งครึ้มครับ แล้วก็มีท่าทีว่าฝนสิมาครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับเด้อถ้าแสงสีบ่ งามปานใดพี่น้องอุตส่าห์เบิ่งเอาครับผม เอาพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับแดงเจึงเคืองอยู่ข้างหน้าผมนี่
เอาเบิ่งดู
เลี้ยงหรือเนื้อห้อย
เลี้ยงครับงัวเลี้ยงครับ
หัวเลี้ยงเนาะ
ครับผม
พี่น้องเอ้ย สาวงาม
ผสมมาแล้ว3 เดือนกว่าครับ
ตัวนี้น่าจะเด็ดสุดในตลาดแล้วพี่น้องตัวนี้เรื่องสีเรื่องต้นโต ครับ
ผมมีตำนี้
งัวราคาเสียน
แม่สาวบ่ครับหรือ
แม่สาวครับผสมมาแล้วครับทับมาแล้ว
เพิ่งมีลูกตัวแรกมันบ่
ครับผม
นี่พี่น้อง สูงเท่าใดห้อยตะบัดบ่
สูงประมาณ157นี่แหละครับ
สูงเท่าใดล่ะคิดว่า สูงเท่าใด
ประมาณร้อยนั่นละบ่ประมาณ150บวกอยู่ดอกครับ
150บวกเนาะ155นี่คิดว่าบ่ขาดครับพี่น้อง
ครับผมวัดเมื่อวานเนี่ยว่า157นี่แหละครับ
ครับ วัดแล้วเนาะ157 ยาวอาลาดครับพี่น้อง หนาตึ๊บ ใหญ่เลิกบือลึงพี่น้องเบิ่งเอานี่ โอ
หัวนมแดง้แล้วล่ะผสมได้3 เดือน
ผสมหยังครับมา
ผสมพ่อพันธุ์ครับ
สมโตเนาะ
ครับผมหมดตัวดอก
ครับ
ห้อง 65,000ครับ
ผสมโตได้ 3 เดือน ประกันท้องบ่ห้อย
ประกันครับ
ประกันเนาะ
เพราะว่าพอท่านได้ตรวจสิไปตรวจอีกเทื่อนึงซะก่อน
ครับ
ไปตรวจซะก่อน
ใส่เมาเด้อพี่น้องงัวงามนี่บ่ได้สนเขาเด้อพี่น้อง
บ่ได้สนเขา
หูเนาะครับเนาะ โอ้ยานครับ ยันยานย่นย่น
โอ้สง่าพ่อ
คักเนาะครับเนาะ
แม่น
ยืนดี
เข้าเดียวนี่ นี่แม่มันคนเขาตายมาหลายคนเลยเด้
<laughs>
ก็เยอะกันที่สุดว่าอย่าง
เบิ่งเงาหางพี่น้องเครื่องดำ ท้ายบักใหญ่
150กว่า
หาง ประกันท้องประกันตำหนิทุกอย่าง
ประกันตำหนิขาทุกขาถอน
สี่โครง เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้65,000ครับ
65,000
ครับใกล้ไก่ไปส่งครับ
ต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
087
087
255
255
1017
1017
ครับผม
ห้อยเฟืองเนาะทางดอนเฟืองจัดงัวงามมาครับพี่น้องมื้อนี้
ครับ ราคาเกษตรกรกับ
โอ้ คักคักคักตัวนี้ โอ้ยเฮ็ดจังไดสิได้ผสมออกมาได้คือเพิ่นจังซี่พี่น้อง ลูกพ่อใดผู้นี่พี่น้องนี่ โอ้ ลูกตัวเมีย แม่ลูกลูกตัวแม่
ผสมแล้วครับนี่ ได้เดือนกว่าแล้วแม่ก็ได้
แม่ก็สมโตได้เดือนกว่า ซื้อสองอาจจะได้สาม
ครับผม
นี่พี่น้องลูกตัวแม่ก็
เกษตรกรอะไรครับ
ก็สิประมาณ2 เดือนครับลูกนี่ ลูกตัวแม่เพิ่น แม่สูงประมาณ127 28เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไป25ครับ
โอ้แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับผม
รุ่นตัวที่สามในท้อง
ครับผม
สาวเท่าไหร่ก็ล่ะ28
25ครับ25
25เนาะ
25 500ครับ
25 500ต่อได้บ่คมนี่
ก็ได้อยู่ครับหน่อย
นี่ ยังต่อได้อีกอยู่พี่น้อง25 500อ่ะอีกจักบาทนะห้อยเบอร์โทร
087
087
255
255
1017
1017
ครับสวัสดี
ขอบเฟืองนะครับเนาะขอบคุณครับผมอ่ะ มางัวงามหรืองัวราคาเกษตรกรเอามาจัดไปครับพี่น้อง อ่ะหอยของใช้จัดหยังมาครับมื้อนี้
แม่
แม่มัน
แม่มัน
ครับ
ก็ว่าได้ ก็บักเถิก
ผู้คุ้มฝูง
พอพันเพิ่นสมรับจ้างมาแล้วเด้อครับ
โอ้สมรับจ้างพร้อมทั้งนั้น
แม่น
เอาเบิ่งแม่ม่านเฮานี่สมหยังมาล่ะ
KF31 เด้อครับเพิ่นให้ใบมา
มีใบมีหลอด
แม่นครับ
นี่พี่น้อง
ตาม
ใบหลอดครบ วันที่ผสม
30
30 เดือน
ครับ
ปี66ครับพี่น้อง KF31 กำหนดคลอดกับวันที่7เดือนกุมภาปีหน้าครับผม
ครับแต่ว่า
เดือน
ผมบ่ทันได้ตรวจนะ
4มีนา
ผมก็เลยยังบ่ทัน
มีนาเมษาพฤษภา
มั่นใจ
มิถุนา 2-3 เดือนแล้วพี่น้อง
ครับ คือในห้อยบ่ทันได้ตรวจนะเลยบ่ทันได้ว่าขายแม่ม่านครับ
ตรวจ ก็
เอาความซื่อกัน
บ่ทันได้ประกันกันวันเถอะ
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากซัว ตรวจได้บ่
ตรวจได้ครับ
คุยกันเนาะเรื่องตรวจเรื่องเช็ค
แม่นจังคุยกันเรื่องตรวจ
ตอนนี้เปิดเป็นราคาบ่ประกันเปิดเท่าใด KF31
28,500ครับ
28,500
ครับ
ถ้าตรวจผ่านอัพบ่ราคา
ถ้าตรวจผ่านก็อยากได้ขวม
ก็คือ ถ้าตรวจก็สิอีกราคาหนึ่งประกันท้อง
แม่นเพราะว่าเราต้องไปเสียค่าตรวจค่าใช้จ่ายเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ มันจะมีค่าตรวจค่าหมอไปอีก
แล้วก็จังคุยกัน
ตอนนี้เปิด
28,500
28,500
ครับผม
น่าจะลูกที่3บ่ ในท้อง
แม่นครับในท้องลูกที่สาม
ลูกที่ 3สูงประมาณ138ครับตัวนี้พี่น้อง
แม่นหัวคอก
ใหญ่เลิกพี่น้องนี่
หางดีครับ
หางยาวครับตัวนี้
ขาประกันให้
ครับ หนาๆครับ ผสม KF31 ไว้แต่ว่ายังบ่ทันตรวจ
ครับ แม่นเพิ่งได้มาทดสอบ
ครับก็มาคุยกัน เบิ่งครับเรื่องตรวจหรือบ่ตรวจก็ได้
ครับ
แล้วก็
พอพัน
พอคุ้มฝูงครับตัวนี้
เพิ่นสมรับจ้างได้หรอง่วนี่
ปกติเจ้าของเก่าเพิ่นเอาสมรับจ้างเนาะ
รับจ้างครับแม่นขึ้นรถขึ้นลาสบาย
สูงสิประมาณ100เกือบ160อยู่พี่น้องตัวนี้
มาได้3 ปีครับเพิ่นบอกมาแต่ว่าบ่ฮู้พอมันตัวนี้
3ปีเนาะ
บ่ได้ข้อมูลเพิ่นมาครับ
ครับ โอ้ตื่น <laughs> สีแดงมุมมักตัน อายุประมาณ3ปี
46,000ครับเปิดไว้
เปิดเท่าไหร่ก่อนล่ะทง
46,000
46,000ครับพี่น้อง ส่งตื่น <laughs> พี่น้อง
แม่นเพิ่นบ่เคยมาครับ
ตื่นตลาด
ครั้งแรกของเพิ่นคือกัน
พอคุ้มฝูงราคา บ่ หนักเกินไปครับ 46,000ต่อได้บ่ตัวนี้
ต่อได้คือกันครับ
ยังต่อได้
ครับ
ตัวนั้นเด้
ตัวนั้นก็คันราคายังบ่ทันได้ตรวจนี่ก็นิดหน่อยครับ
คุยกันได้อยู่เนาะทั้งสองตัว
ครับ
28,500 ปฏิตัวนั้น
ครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นี่ล่ะ
092
092
860
860
9601ครับ
หอยธงชัยวานอน
ครับผม
จัดมา2ตัวมื้อนี้
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะ ขอบคุณครับผมหอยธงชัยครับจัด แม่มันกับหนุ่มรอมาครับมื้อนี้
26,500
รถในห่างทั้งใดนอนนี่เนาะ
ตัวในห่างมาตลอดเย็นหัวหน้า มาแต่อาจสามารถ ในห่างซื้อมาถือดอกห่างนี่
<laughs>
ห่างนี่อยากหาเพีย
ในห่างซื้องัวถือ คือขายให้เล่าอยู่สั่น
ขายตัวมันขี้ข้านเกี่ยวหญ้าดิ
ข้านเกี้ยวหญ้าข้านแก้เมื่อละปติ
ส่วนตัว พอได้ไปรีสอร์ท
<laughs> มองนี่ละมองสำคัญ โอ้ไม่แต่งัวปูครับ ปูน้อยปูใหญ่มีทุกไส้ทุกขนาด นี่ หูใหญ่ครับตัวนี้ ห่างใหญ่มาแต่101ครับนี่ จัดงัวผูงัวขุน งัวเนื้อ ได้กันเท่าไรละห้อยบัก จ้อยนี่
11,500ครับ
โอ้11,500พี่น้องโอ้มันใครตัวละขึ้นรถเก่งไหมขึ้นรถเป็น
ไปทางไหน
เบิ่ง บรรยากาศ กว้างๆครับพี่น้อง ฟ้าฝนกำลังครึ้มมาแล้วพี่น้อง คิดว่าอีกบ่โดนครับฝนก็สิลงเม็ด อ่ะพาพี่น้องไปลุยครับลุยต่อแบบเร็วๆเลยครับ เอาเบิ่งห้อยดีเลยครับพี่น้องเพิ่นจัด ราคาเกษตรกรมาฝากพี่ฝากน้อง ลูกตัวแม่แม่ลูกลูกตัวเมียเปิดเท่าไหร่ครับห้อยดีเล็ก
เปิด 22,000 ครับต่อรองได้ครับผม
22 เนาะ ได้ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง
ครับอันนี้ก็ท้องแล้วลูกตีงงางงงางเลย
ฮะ ใกล้คลอดแล้วบ่
ครับผม
ตีงแล้ว
ลูกตี
จกเข้าไปมันสิกัดมือได้บ่ติ จักเดือนครับในท้อง
ห่วยก็สิว่า8 เดือนแล้วเด้ คิดว่า
8 เดือน
เพราะว่าสังเกตเบิ่งมันได้นั่นเบิดแล้วนะ นมก็เริ่มตึงแล้วเด้
โอ้ฟ้าวเด้อสันเด้อพี่น้องบ่ทันกินน้องเด้นี่
ลูกมันให้ตีงงางงงางอยู่
หางนี่ พ่วงดีครับแม่นี่สูงก็สิประมาณ100เกือบ120ครับพี่น้อง115บวก ลูกโตแม่
แม่ครับ
แดงจึงเครื่อง ซื้อ2ได้3ครับพี่น้องเครื่องดำเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ติดโบสแล้ว ซื้อ2ได้3เปิดอยู่เท่าไหร่ก็ล่ะให้
22ครับ
22
ครับผม
ต่อได้ป่ะครับราคา
ต่อรองได้ครับผม
อ่ะฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
061
061
086
086
0290
0290
หอยดีเลยครับ
ครับผม อ่ะขอบคุณครับผม ฝากพี่ฝากน้องครับ ลูกตัวเมียซื้อ2ได้3ครับแม่มันใกล้คลอด8 เดือนแล้วทั้งนั้น เอาเฝ้าครับพี่น้องคมนี่
คุ้มฝูงได้
เอาเบิ่งงัวผูครับพี่น้อง
เอาไปคุ้มนะ
เขาขุนก็ได้สังเกตสัตว์กะบ่ว่ากันครับพี่น้อง
อารามดีสองหำ
ไข่ดำบ่ ไข่บ่ดำเอาเขา ขุนครับพี่น้อง สูงอยู่ประมาณ135
ประมาณนี้
อายุสิว่างปีกว่าเนาะครับเนาะ เปิดเท่าไหร่ห้อย
เปิดไว้22
22ต่อได้ป่ะครับ
ต่อได้
นี่พี่น้องผู้ใดหางัวปู่เขาเลี้ยงเขาขุนอยู่22ต่อได้ มีตัวเดียวบ่ห้อย ทั้งนี้แม่นบ่
มื้อนี้ใต้เช้ามื้อนี้
อ่ะทั้งนี้ใต้สาวครับ เอาไรเพิ่นลูกด้วยห้อยเบิ่งเบิ่ง นี่ทั้งนี้ แดงจึงครึ่งครับซุ้มนี่ก็ได้ สองตัวนี่สิสูงอยู่ประมาณ130บวก น่าจะประมาณ135 35ครับความสูงใกล้เคียงกันสองตัวนี่เอาตัวข้อด่างนี่เปิดเท่าไรห้อย
ตัวนี้บ่
ครับ
เปิดไว้18,500
18,500นี่พี่น้อง หนังหนาดีอยู่เป็นตะใหญ่อยู่พี่น้องเอาเขาขุน
ตัวนี้19
ตัวนี้19เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย อ่ะ ฝากเบอร์โทรไปนะห้อย
ครับ 08 0800
0800
77
77
0645
0645
ครับห้อยเวียดเจริญศิลป์
ห้อยวิทย์ทั้งเจริญศิลป์เนาะครับเนาะจัดงัวผูงัวขุนมาเมื่อนี่
ครับผม ครับ
เอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับผม
ครับผมฝาก ห้อยวิทย์ไว้ครับพี่น้องสายงัวผูผู้ใดหาอยู่มาจัดไปครับผม เอาเบิ่ง ห้อยใหญ่เป็นบางอย่างครับเพิ่นจัดหยังมามื้อนี้
จัดแม่ ถอดลูกครับ
แม่แยกลูกเนาะครับเนาะ
แม่แยกลูกแม่สมเลยเด้
ตอนนี้สมแล้ว
2 เดือนครับ แต่ว่า
2 เดือน
ใบมันบ่ได้เอามานำ
มีอยู่แม่นบ่
มีครับ
สมใบสมหลอด
ครับมีครับ
ประมาณ2 เดือน
2 เดือนครับ
บ่ทันได้ตรวจเนาะ
ยังแล้ว2 เดือนเนาะ
ไอ้ พ่อจื้อได้บ่ว่า สมหยัง
น่าสิเป็นใน อย่างซีไว้นี่ล่ะแต่ว่าหากจะมันซีไว้ใดนะครับแม่น
ตระ กูลซีบายเนาะครับเนาะเอาพี่น้องก็จังโทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่งอีกเทื่อนึง
ผมเพิ่นบ่ได้เบิ่ง รายละเอียดในใบปานใดแต่ว่าก็ฮู้ย2
ครับ
เดือนล่ะ
สูง140กว่าครับตัวนี้พี่น้อง
140ขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
แข้งขาดี
บือลึงชัดเจนประกันแข้งขาให้
ขารับประกัน
เหลือแต่ท้องนี่ ก็มาคุยกันเบิ่ง
ตรวจครับ
ครับ
แต่ว่าก็มีใบมีหลอดให้เรียบร้อย
สมใบสมหลอดไว้ให้แล้วเอามารุ่นเอาครับพี่น้องเปิดอยู่เท่าไหร่ห้อย
เปิดอยู่29ครับ
29ต่อได้บ่ครับราคานี่
ต่อได้จักหน่อย
ได้จังหน่อยอยู่เนาะอ่ะเบอร์โทรนะครับผม
090
090
340
340
7721ครับ
7721หอยใหญ่สว่างแดนดินเนาะเอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผมอ่ะฝากแม่แยกลูกครับ น่าจะบ่ลูกที่2กับที่3เด้อพี่น้องลูกที่2นะครับเนาะ
ตัวแรกคุณแยกไปแล้ว
ครับผม นี่พี่น้องเอาฝากพี่ฝากน้องครับผม
กูยางอยู่
ครับ ของเจ้าบ่ห้อย ว่าถ้าแดดออกก็แล้วล่ะครับมื้อนี้เป็นจังซี่
คือเก่าละ
เอาแม่ลูกเนาะครับเนาะ
แม่ลูกครับ
ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง
แม่ครับอย่าลุกลุก
แม่สีมุมๆลูกแดงครับ มาแต่ไก่บ่ออกเดินทางแต่เด็ก
มาแต่ไกล
ครับ ลูกตัวแม่ครับพี่น้องลูกแรกหรือลูกสองเนาะครับเนาะตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะตัวนี้
แม่มันทับแล้ว
แม่ก็สมแล้ว
ครับแม่ผสมเราได้3 เดือนแล้วครับ
3 เดือนสมยังมาครับในท้อง
สมโตไหมครับ
สมโตเนาะ
ครับ
3 เดือนประกันท้องให้บ่ห้อย
ก็บ่ประกันนะเนาะเพราะว่า
บ่ได้ตรวจ
ครับบ่ทันได้
ก็มาคุยกันเบิ่งครับจากตรวจก็ได้3 เดือนชัดเจนแล้วครับ อ่ะเบิ่งท้ายเบิ่งหางแม่เพิ่นกันนะพี่น้อง สูงก็สิประมาณ130กว่าครับเครื่องอม เปิดเท่าไดซื้อ2ได้3ห้อย
36,500 ครับ
36,500 ต่อได้ป่ะครับราคานี่
ต่อรองได้อยู่ครับ
ยังต่อได้อีกอยู่เนาะ
ครับ
ครับ ลูกตัวแม่ แล้วก็รุ่นตัวแม่อีกตัวหนึ่งครับในห้อง <laughs> ไปรุ่นเอา ครับแล้วก็
แม่นางครับ
แม่นางแม่สาวครับตัวนี้ เครื่องอมคือกัน ใหญ่ๆ ตันๆ ครับ ทับสมไปครับแม่นี่
นี่ก็สมโตคือกันนะครับ
สมโตแล้ว ได้โดนไปได้ครับ สมโตมา
2 เดือนครับ
2 เดือน นี่พี่น้อง หางกลมบลูดครับแม่นี่ หางเกือบตกดิน หางพวงดีอยู่พี่น้อง สูงก็สิประมาณ 130 กว่าครับ ประกันแข้งขาซะก่อนเนาะตอนนี้เนาะ ประกันพวกตำหนิแข้งขาซี่โครงให้ ท้องก็บ่ทันได้ตรวจ เปิดเท่าไหร่ครับแม่ม่านท้องแรกตัวนี้
23 ครับ
23 ต่อได้บ่
ต่อรองได้อยู่
ต่อได้คือกัน
ครับ
เออ
ต่อได้นิดหน่อย
ชุดนี้น่าสนนะครับ แพ็คไปนำกันเบิดก็ดี <laughs> เอา อยากยกอยากแยกกะฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ครับ 087
087
107
107
5705
5705
ห้อยเตี้ย อำเภอบ้านดุงครับ
ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม ฝากห้อยเตี้ยบ้านดุงไว้ครับพี่น้อง จัดมาสามนาง นางที่สี่ในท้องครับพี่น้อง เอา ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม ต่อได้อยู่ มาต่อเอาครับ สมัครนำเพิ่นก็ได้ ทั้งนี้ก็หมานล่ะพี่น้อง นับเงินจ้าๆ แล้ว ห้างใหญ่เพิ่นมาจัดงัวผู้ไปครับพี่น้องนี่ เต็มรถอะยะแล้วมื้อนี้ก็ได้ มีแต่ผู้ใหญ่ครับ ร้อยนี่
ไล่รอดพื้น
ฮะ
ไล่รอดพื้นได้
เอางัวผู้มา
แม่นๆ ครับ
ครับ ขายจักตัวแล้วครับมื้อนี้
ขายสองครับ
สองตัว สองตัวก็ยังรอดอยู่
รอดอยู่ครับ รอดบ่หลายดอก
เออ กะ
รอดตัวละ 100 200
พอได้หาแนวใหม่มาหมุน
แม่นๆ ครับ
ครับผม ผู้ใหญ่ครับ สูงใหญ่ ร้อยใดเนาะนี่เนาะ ราคาสิอยู่
30,000 กว่าบาทครับ
หลักสามเนาะ
แม่นครับ
อยู่ทั้งรถนี่
31,000 32,000
ครับ เต็มรถแล้วครับ นายห้างเพิ่นมาแต่ทางใดเนาะนี่เนาะ
อันนี้เพิ่นมาได้
มาแต่ไสเหรอ มาแต่มุกเนาะ โอ้ ห้างใหญ่มาแต่มุกครับพี่น้อง เพิ่นมาหางัวผู้ครับ เขาเลี้ยงเขาขุนทั้งนี้ มีจักตัวพ่อมื้อนี้
สอง สอง สอง
สองนาง แม่สาวหรือแม่มาน
แม่มาน
แม่มาน
ถ้าบ่ได้ประกันท้อง แต่มันก็คือว่าสมมาแล้ว
ลูกตัวที่ไหนพ่อ
ลูกที่สามอยู่ใน
ลูกที่สามในท้อง สูงเท่าไหร่ครับ ได้วัดบ่
130
130 บวกลบเนาะ
ครับผม บวกลบ
เอา ใหญ่เลิกอยู่ครับพี่น้อง สมหยังมาก็พ่อ
ยัง
สมโตหรือสมหลอด
สมหลอดครับ
สมหลอด
ครับสมหลอดรอตรวจท้อง
บักหยังเกาะสมใบ
ยกเจริญเลยอะไรเพชรเจริญเพชรเจริญ
ฮะ เพชรเจริญบ่ ได้โดนปานใด ได้โดนปานใด
ได้40มื้อ
40 วัน
ครับผมให้มันรอได้2 เดือนได้60กว่ามื้อจังสิตรวจ
40 มื้อก็เดือนกว่าก็ประมาณ2 รอบ
ครับสองรอบ
ครับ
ญาติคัดไปต้องมันญาติมันหลุดนะ
ครับเอาถ้า
เลยบ่ต้อง
ถ้ามันใหญ่ๆกว่านี้จักหน่อยก่อนจัก3 เดือนชัวร์ๆให้หมอฤทธิ์จกให้ 3 เดือน
ครับผม ไปเศร้า
ตอนนี้เปิดราคาบ่ประกันท้องนี่เปิดเท่าใดพ่อตัวนี้
เปิดไว้40ครับผม
40
ครับผม
ต่อได้บ่พ่อ
ต่อได้นิดหน่อย
ต่อได้จักหน่อยเนาะถ้าเป็นราคาประกันท้องนี่ยับบ่พ่อราคาสิ
ขยับครับผม
ขยับเนาะ
เพราะว่าค่าผสม 3,000เนี่ยครับ
ค่าผสมค่าตัวท้องอีกเนาะ
ครับผมครับ
นี่พี่น้อง
เพราะว่ารายจ่ายมันเติบตามขึ้นมา
ครับ แข้งขาหน้าเอิกครับ
เอกลักษณ์
โอ้
ครบครับผมผู้พร้อม
นี่เอาตัวนั้นเด้พ่อเบิ่งตัวนั้นปะนี่
ตัวนี้
ดึงเพิ่นลุกดึงเพิ่นลุกขึ้นดู
อย่าลุกลุกมึงอย่าขี้ข้านไหนเถอะลุกหาเงินหาคำนี่ล่ะลุกคนเก่งที่พ่อโอ้
หาอยู่หากินซอยกันนี่ล่ะ ตัวนี้สูง
37ครับผม
สูงเท่าไหร่ก่อนพ่อตัวนี้
ครับผม
137สถานะเพิ่นเป็นจังไดพ่อทับสมไปตัวนี้
สมแล้วครับผม
สมหยังมาพ่อ
สมโต
สมโตได้โดนปานใด
เขาว่าได้2 เดือน
2 เดือน ลูกที่ใดพ่อในท้อง
โอ้ยว่าลูกที่สามในท้อง
ที่สามเนาะอ่ะยาวอาลาดครับเลือกดีอยู่ตัวนี้
พัฒนามาแล้วครับผมเอกลักษณ์
นี่
มวยไทย
ให้บักใหญ่อัตลักษณ์ครบ
เงินหาทองมี
อัตลักษณ์ขวัญเขิน
มีครบครับ
ครับผม
พัฒนามาแล้วอีนี่
เปิดเท่าใดพ่อแม่มัน2 เดือนนี่
ว่าไว้40,000คือกันครับผม
ราคาซ้ำกันเนาะ
ครับผม40,000คือกันค่าเอาแพ็คคู่กัน75
ถือลงหลาย
ถือลงหลายครับผม
ครับผม
ต่อรองได้นิดหน่อย
ครับ แพ็คคู่เปิด75ยังต่อได้อีกอยู่นิดหน่อย
ครับผม
แต่ว่าถ้าแยก
ค่าแยกแค่40มันบวกค่าน้ำมันเด้
40 ครับ ก็
ไปเทื่อเดียวแล้วเลย
อยากยกอยากแยกก็มาคุยกันเบิ้งเอาเบอร์โทรหน่อยพ่อ 0653166503
แม่นอยู่
แม่นบ่
ว่าแบบโอ้ยมันคนเราเจ้าแล้วเด็กบ้านคอยกันว่าเป็นคอยกันสมองบ่ค่อยมีเป็นในเรื่องจำนี่
0653166503เอาเบิ้งสิถือกบ่ครับผมจื้อบ่ผิด
ก็จื้อบ่ผิดเลยว่า
0653166503อ่ะถูกต้องครับพี่น้อง
เจ้าก็ยังจำบ่ค่อย
ผม อ่านเราดูหลายจนจื้อได้ เอาพ่อบุญชูเนาะพ่อเนาะทางบ้านวังน้ำเย็น ครับผมจัดแม่ม่านมาสองตัวมื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม
พัฒนาแล้ว
ครับใหญ่ๆเลิกๆจัดมาให้เอาขอบคุณหลายๆพ่อครับ
200
ได้กันเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้ 20 กับ 200แม่สาว เบิ่งราคาครับราคางัวตัวนี้20 กับ 200สูงก็สิประมาณ130กว่านะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้องทุกวันอาทิตย์ครับทั้งตลาดโคกระบือบ้านนางัวครับพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ตัวนี้ครับผมสวัสดีครับ